พิษกำนันนกกรมการปกครองประกาศด่วนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ นายแมนรัตน์รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองมีหนังสือด่วนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเรื่องมาตรการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านใจความว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีเกียรติมีศักดิ์ศรีขอให้ยึดมั่นและก็ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตและความรับผิดชอบต้องรักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านมิให้เสื่อมเสียเป็นแบบอย่างที่ดีของเจ้าหน้าที่รัฐและบุคลากรภาครัฐที่ปฏิบัติราชการในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ แต่ปัจจุบันยังปรากฏข่าวว่าสื่อมวลชนหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายนโยบายของรัฐบาลกระทำตนเป็นผู้มีอิทธิพลจึงขอให้จังหวัดแจ้งอำเภอกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านในการประพฤติตนและการใช้อาวุธปืนในการปฏิบัติหน้าที่หากปรากฏว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านประพฤติตนไม่ถูกต้องตามความเหมาะสมไม่เป็นไปตามระเบียบกฎหมายตามนโยบายของรัฐบาลหรือกระทำตนเป็นผู้มีอิทธิพลให้นายอำเภอพิจารณาตามมาตรการ หนึ่ง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงหากพบว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านละเลยการปฏิบัติหน้าที่แต่ยังไม่เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงนายอำเภอสามารถสั่งลงโทษวินัยอย่างไม่ร้ายแรงได้ได้แก่ภาคทัณฑ์ตัดค่าตอบแทนและลดอันดับเงินเดือนไม่เกินหนึ่งอันดับ สอง หากเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงให้นายอำเภอรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงหากผลการสอบสวนมีมูลความผิดจริงสามารถลงโทษปลดออกหรือไล่ออกจากตำแหน่งได้ สาม หากนายอำเภอพิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติกรรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นการบกพร่องในหน้าที่หรือประพฤติไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ให้นายอำเภอแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อสอบสวนให้ได้ความว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมีความประพฤติบกพร่องในหน้าที่หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่แล้วรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อมีคำสั่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน พ้นจากตำแหน่ง หากพบว่ากรณียังไม่มีมูลให้ดำเนินการทางวินัยให้นายอำเภอว่ากล่าวตักเตือนให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดผลดีต่อราชการ ห้า กรณีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ใดประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเอาใจใส่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งให้จังหวัดดำเนินการยกย่องชมเชยให้ปรากฏเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่น ขอขอบคุณสยามนิวส์